สามก๊กไม่ได้มีแค่การรบ แต่เป็นตำราแห่งชีวิตและการบริหาร นี่คือบทเรียนสำคัญที่พร้อมจะปลุกไฟในตัวคุณ หนึ่ง มองการไกล วิสัยทัศน์ของเล่าปี่ อย่าทำแค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ต้องมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และชัดเจน สร้างแผ่นดินใหม่ที่จะนำพาคุณไปข้างหน้า วางแผนระยะยาว แม้ต้องใช้เวลากว่า สามสิบ ปีเล่าปี่ก็ไม่ท้อ สอง ใช้คนให้ถูกกับงาน ความสามารถของโจโฉ โจโฉพิสูจน์ แล้วว่าการรวบรวมคนเก่งหลากหลายประเภท และมอบหมายงานตามความถนัดของเขา คือกุญแจสู่ความสำเร็จ คนเก่งคือสมบัติล้ำค่า ไม่ว่าศัตรูหรือมิตรเก่า หากมีฝีมือ ก็ต้องดึงมาใช้ สาม ความสามัคคีคือพลัง พันธมิตรเล่าซุน แม้จะเป็นคู่แข่ง แต่ในยามวิกฤตที่ศัตรูแข็งแกร่ง โจโฉ การจับมือกันของเล่าปี่และซุนกวนที่ผาแดง คือบทเรียนว่าการรวมพลังชนะการแยกตัว ในสนามการทำงาน การร่วมมือสร้างปาฏิหาริย์ได้เสมอ สี่ ความเด็ดขาด และการเรียนรู้จากความผิดพลาด จิวยี่ขงเบ้ง การตัดสินใจต้องเด็ดขาดและรวดเร็ว แต่เหนือสิ่งอื่นใด ความพ่ายแพ้คือ บทเรียนที่มีค่าที่สุด ผู้ที่ยิ่งใหญ่จะล้มแล้วลุก และแก้ไขให้ดีขึ้นในครั้งต่อไปเสมอ ห้า ความภาคเพียรไม่ย่อท้อ การสร้างฐานอำนาจ ทั้งสามก๊กต้องผ่านความยากลำบาก การถูกขับไล่ และการเริ่มต้นใหม่หลายครั้ง แสดงให้เห็นว่าความมุมานะเท่านั้นที่เปลี่ยนโชคชะตาได้ อย่าให้ความพ่ายแพ้เล็กน้อย มาหยุดยั้งความฝันอันยิ่งใหญ่ของคุณ สรุป จงมีวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ เลือกทีมที่เหมาะสม ร่วมมือกับพันธมิตร และก้าวเดินต่อไปด้วยความมุมานะอย่างไม่ย่อท้อ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ ทุกๆ การกดติดตามคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้สร้างสรรค์ผลงานครับ